สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายจากภาค สอง กันไปสักพักนะฮะ อืม อ่ะ ในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ในเกม ที วี ที นะ Terran ปะทะ Terran นะครับ โดยวันนี้เราอยู่กับคุณโดเมียร์นะฮะ โดเมียร์เป็น Terran สีแดงที่ฝั่งขวาล่างนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ ผู้เล่นชาวไทยของเรานี่เองนะฮะ คุณมาเนียกซ์นะฮะ จาก clan บีตาเนียนะฮะ เป็น Terran เช่นกันนะ แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะ ซึ่งอยู่ใน map Site Delta แอล อี นะครับผม อ่า แล้วเราก็จะมาดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> โอเค หลังจากที่ไม่ได้ cast เกมของคุณมาเนียกมานานนะ ก็อาจจะลืมๆไปบ้างนะว่าสไตล์การเล่นของเขามันเป็นยังไงนะ อ่า แต่ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะเปิดด้วย Reaper ตามสูตร อ่ะ ลงแก๊สอย่างรวดเร็วเลยนะ ส่วนฝั่งสีแดง โอ้ โดเมียมาทำ นินจา base ตรงนี้เลยนะครับ ลง base สองตรงนี้นะฮะ แต่ไม่ลง barrack นะครับผม ปกติ Terran เนี่ยมันจะเขาจะต้องลง barrack หรือไม่ก็ supply ก่อนนะฮะ อ่า เล่นอะไรแปลกๆฮะ ถึงว่าแหละทำไมดูเงียบสงบจัง ที่จริงเขาจะมาทำนินจา base ตรงนี้นี่เองนะฮะ โอเค supply เสร็จปั๊บยุบลงไปเลยนะฮะ แล้วก็มาลง barrack ไว้ตรงนี้นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ barrack เสร็จแล้วนะครับ กด Reaper ออกมาก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้ขึ้น Orbital Command อย่างเช่น อย่าง อย่างเช่นอะไรวะ อย่าง เอ่อ รวดเร็วนะฮะ อืม <laughs> ขออภัยนะ ช่วงนี้เบลอๆ ถ้าไม่เบลอก็จะเป็นอาการแบบลิ้นพันกันแหละ อ่า บอกไว้ก่อนนะฮะ บอกไว้ก่อน เจอแน่ๆนะฮะ ลิ้น ลิ้นพันกันในคลิปนี้ <laughs> อ่ะ มาดูกันต่อไปนะครับ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ คุณมาเนกซ์ลง base สองอยู่นะฮะ ณ จุดนี้ ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้ก็เหมือนจะทำ เอ้ย แอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ เอฟ เค หรือเปล่าฮะ เออ แบบ fake เอ เอฟ เค นะฮะ ดูทรง อันนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจ เดี๋ยวมันมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ อ่า เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินคงไม่มา scout ตรงนี้แน่ๆนะฮะ ในช่วงต้นเกม แต่ว่าตอนนี้เขาสร้าง Reaper ออกมาแล้ว แต่ยังไม่ส่งไป scout นะ รออีกหนึ่งตัวนะ แสดงว่าจะใช้ Double Reaper Scout นะฮะ ดูทรงแล้ว อันนี้ skin เทียราดอร์ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด โอเค ออกมาแล้วครับ ครบสอง ไป ไปเลยไหม ไปเลยไหมครับ ยัง ยังไงแบบไหน เช่นไร เอ๊ะ ฝั่งสีแดงเขาก็ไม่ scout สักทีนะ สีน้ำเงินเขาจะรู้สึกแปลกๆ เอ๊ะ ยังไงครับเนี่ย อ่า ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าน่าจะอยู่ในลีก Diamond กันทั้งคู่นะฮะ อ่า แต่ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ โอเคแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็ออกมาแล้วนะฮะ ลงมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ตามศูนย์นะฮะ ปกติ Reaper เนี่ยสามารถโดดขึ้นมา base หลักได้เลยนะฮะ แต่ว่ามาตรงนี้ไม่เจออะไรเข้ามาตรงนี้ ก็ไม่เจออะไรเช่นกันนะ เจอ Command Center อยู่ตรงนี้ไหนขอดูมุมมองของเขาซิมันเป็นยังไง อย่างนี้เอา scout เลยครับผม โอ้โห มีการชี้มาตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ต้องมานะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่สนใจนะ เพราะส่วนใหญ่ คิดว่าผู้เล่นฝั่งขวาล่างส่วนใหญ่มักจะมาทำนินจา base แถวนี้นะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะ อ่า แต่ฝั่งสีแดงนี่ก็ชิลเลยครับ โอ้โห mass barrack เล่น mass marine แน่นอนนะฮะ แต่เมื่อกี้ผมเห็น marine อยู่ฝูงหนึ่งอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ฮะ อยู่ในพงหญ้า โอ้โห มันสีจางมากนะฮะ พออยู่ในพงหญ้า อ่ะ นะครับ บินไปบินมา scout ไป scout มาไม่เจอนะฮะ ตรงนี้ก็คงจะไม่เจอเช่นกัน เอ้ย แต่ว่าถ้าหากว่ามาลง base ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองของนะ เสี่ยงตายแบบสุดๆเลยนะฮะ อืม แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่ scout ตรงนี้ด้วยนะ มาตรงนี้ก็ไม่เจอนะฮะ อ่า แต่คิดว่าสักพักก็คงจะเจอแหละครับนี่มาขนาดนี้นะฮะ อืม ไหนดูซิว่าอย่างไร ฝั่งสีแดงปั๊ม marine ออกมาเยอะมากนะฮะ จังหวะนี้ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ต่อ Tech Lab แล้วนะฮะ ขึ้นเต็มแพ็คนะฮะ และตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเจอแล้วนะครับผม เอาหายไปไหนแล้วฮะ แตกใช่ไหม ดูทรง <laughs> โอเคเรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงบอกว่า อ้าว เจอจนได้สินะ ถ้าอย่างนั้นจะต้องเคลื่อนทัพแล้วล่ะ จังหวะนี้ โอเค แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดงขึ้นมาณจุดนี้ไม่เจออะไรเลยนะฮะ ส่วนสีน้ำเงิน อืม เบสสามกำลังมานะ สร้างเสร็จแล้วก็ยังไม่ landing นะฮะ เหมือนเห็นนะ เหมือนเห็น อืมโอเค ยังไงครับ สแกนดูเลยนะ อันนี้ใครสแกนครับเนี่ย ฝั่งสีแดงเนาะ อื้อหือ ไม่เจออะไรเลยในบ้านนะฮะ เออ พูดถึงแล้วสีน้ำเงินเข้าไปอยู่ไหนหมดเลย ไม่เห็นนะฮะ รู้แต่ว่าสีแดงเขาเข้ามาแล้วนะครับ กองทัพ marine อย่างเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ตุ้มนะฮะ supply อ๋อ ยังไม่ตุ้ม โอเค ตุ้มแล้วนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินยก base สองนี้อย่างรวดเร็วนะครับผม จังหวะนี้ อือหือ มี siege tank ยิงเข้าไปแล้วก็บึ้มเลยนะฮะ โอ้โห ตายแบบ ragdoll อื้อหือ อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ยิงถึงนะฮะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงเข้า เข้าไม่ได้แล้วฮะ จังหวะนี้ เจอ siege tank กันหน้าบ้านซะขนาดนี้นะฮะ อ่า เข้าได้ก็แปลกนะครับผม โอ้โห ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินบอก I knew it อ้าว รู้อยู่แล้วนะฮะ <laughs> รู้อะไรครับ รู้ว่าจะต้องเจอแบบนี้ใช่ไหมฮะ ก็เลยสร้าง Siege Tank ออกมาคุมไว้นะฮะ เรียบร้อยครับผม จี จี นะฮะ ดูทรงแล้ว Sorry I had a bug ฮะฝั่งสีแดงบอกว่าขอโทษดีมีบั๊ก อะไร start คืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ยังไงครับ บอกว่าตัวเองเจอบั๊กอะไรครับ เอ ที วาย start แปลว่าอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะฮะ เป็นตัวย่อของคำว่าอะไรหรือเปล่า <coughs> หรือเปล่านะฮะ อ่ารู้แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ มี Marine มาเติมอีกนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ต่อเป็น Tech Lab แล้วยังไงครับ ต่อ Tech Lab อย่างนี้เนี่ยจะปั๊ม Marauder ใช่ไหม ดูทรงแล้ว อันนี้ Reactor โอเค เสร็จปั๊บ double Marine ได้นะ ตรงนี้เพิ่งจะขึ้นแก๊ส โอ้โห บ่อที่สอง แล้วก็ อ๋อ มีอาการเน็ตหลุดเล็กน้อยถึงปานกลาง ตึง ดิวดิวดิวโอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ ณ จุดนี้ลงมาที่ base สองได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะ แล้วก็มีการอัปเกรด Combat Shield ให้กับ Marines ด้วยนะครับผม นาวิกโยธิน เพิ่มเลือดอีกสิบหน่วยก็จะเป็นห้าสิบห้านะ แล้วตรงนี้คนนี้เหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือสาม โอ้โห แล้วยังไงครับ ฝั่งสีแดง โอ้โห ชิลเลยนะฮะ โอ้ Factory ขึ้น Siege Tank แล้วนะฮะ Factory ต่อไปที่ Starport ไม่ Starport ไม่มี Add-on ด้วยนะ แล้วตรงนี้ เอ้า เอส ซี วี ยืนถือแร่เฉยๆ ไม่มีการออกคำสั่งให้ไปทำอย่างอื่นนะเนี่ย อย่างนี้เนี่ยเสียผลประโยชน์นะฮะ อ่า อ่า โอเค Siege Tank ออกมาแล้วนะฮะ คันนี้ แล้วจะเป็นอย่างไรต่อ มาดูกันไปนะฮะ มาดูกันไป อ่า ลง base อันนี้น่าจะต้องเรียกว่า base สามเนาะ ฝั่งสีแดง เพราะว่า base สองเขาอยู่นี่ไง อ่า มีการกด Stim Pack มาแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดง แต่ว่าตอนนี้สีน้ำเงินนี่ขึ้นบวกหนึ่งอยู่นะฮะ บวกหนึ่งให้กับกองทัพทหารราบของเขานะครับ ทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนะ แล้วก็มีสแกนอีกนะครับ สแกนตรงไหนไม่ทราบ แต่ว่าตรงนี้นี่ปะทะกันแล้วนะฮะ อย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยฮะ โอ้โห เลือดนอง มีตัวแตกไปด้วยคนหนึ่งนะ จากฝั่งสีน้ำเงินนะ อ่า ตรงนี้โอ้โห กองทัพเขาพร้อมมากนะฮะ นี่ Marine Siege Tank แล้วก็ Medivac กองทัพแบบคลาสสิกยิงไปทีนึงนะครับ Siege Tank จ้าเอ๋พอดีฮะ เรียบร้อยครับ ตายแบบ ragdoll ด้วยนะฮะ กระเด็นมานี่เลยนะ แต่ว่าเลือดนี่มันกระจายเยอะไปนะผมว่า ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ผมว่า ไม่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 น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องจริงนะ เลือดเยอะขนาดนี้ อ่า ฝั่งสีแดงส่ง Marine วิ่งมา scout ตัวหนึ่งนะฮะ โดนยิงตายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สีน้ำเงินออกเลยครับผม เจอทาง Marine Marauder แล้วก็ Siege Tank แต่ Siege Tank ฝั่งสีแดงเขาไม่กลางด้วยนะ โอ้โห วัดใจสุดๆเลยนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว Marine ก็ชนะอยู่ดีนะ เพราะว่า Marine มี Medivac คอย heal ด้วยนะ แล้วก็ตูมไปนะเรียบร้อย โอเค จี จี ครับ ดูทรงแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ Factory อยู่นี่ โอ้ แสดงว่าเขาสร้าง Siege Tank อยู่นี่ แล้วก็ set waypoint ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาบนนี้เหรอฮะ แล้วก็ค่อยออก โอ้โห ไกลมาก แต่ตอนนี้เนี่ยที่แน่ๆนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะฮะ ยิง marine ตายหมดเลยนะสีน้ำเงินตอนนี้ขึ้นบวกหนึ่งไปแล้วนะครับเรียบร้อยส่วนฝั่งสีแดงยังไม่ขึ้นเลยนะยังไม่มีอัปเกรดเลยนะฮะ ฝั่งสีแดงมีอัปเกรดอย่างเดียวก็คือ Stim Pack นะครับผม barrack แตกหนึ่งเรียบร้อยครับผม แตกสองแล้วยังไง <coughs> ฝั่งสีแดงไม่ไปดูฐานตัวเองเลยนะจะส่งกองกำลังไปบุกอย่างเดียวเจอ siege tank ยิงอัดเข้าไปแล้วก็ siege tank ระเบิดตุ้มไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้เอาฝั่งสีแดงมา drop ด้วยนะ มี siege tank อีกคันหนึ่งนะฮะของฝั่งสีน้ำเงินมาถึงแล้วนะครับใช้ปืนใหญ่ปกติยิงเลยนะฮะ ไม่ได้ตั้งป้อมนะฮะโอเคว่าไงครับทำ tank drop หรือเปล่า โอเครับขึ้นยานหนีตายนะตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ไม่กลับไปกันบ้านด้วยเช่นกันนะเพราะมีกองทัพที่จะมาเติมอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะฮะก็สามารถขับไล่ฝั่งสีแดงออกไปได้นะฮะณจุดนี้ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ ไล่ถล่มฐานอย่างสนุกสนานเลยฮะยิง เอส ซี วี ตายไปด้วยเรียบร้อยนะกี่ตัวก็ไม่รู้นะมันมันไม่ได้ขึ้นบอก <laughs> รู้ตัวว่า base นี้ถูกเคลียร์แน่นอนครับโอเค ก็บึ้มไปนะฮะฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็กำลังขึ้นบวกสองอยู่นะแล้วก็บวกหนึ่งให้พลังโจมตียานเกราะนะฮะซึ่งก็คือ Siege Tank นี่แหละฮะ เป็นรถถังที่แบบเออพอดูเป็น skin นี้แล้วมันดูดุดันขึ้นนะดูแบบมีเขาเรียกว่าไงเป็นเทคโนโลยีนะไฟสีฟ้าๆเงี้ยเออ นี่คือที่มาของคำว่าไฟฟ้านะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นนะอ่ะฝั่งสีแดงว่าไงครับกลับสู่การเล่นปกติสักทีนะแต่ marine ไม่ถือโล่นะครับ เลือดมันน้อยนะ เลือดมันน้อยมันน้อยกว่าพวกที่ถือโล่ตั้งสิบนะฮะ นี่ ของฝั่งสีน้ำเงินนี่คือห้าสิบห้านะส่วนฝั่งสีแดงนี่สี่สิบห้าอย่าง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 ที่บอกไปเลยนะ นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นฝั่งสีน้ำเงินนี่คือ ได้เปรียบเห็นเห็นชนะใสๆแน่นอนครับผม ลักษณะนี้แล้วฝั่งสีแดงตรงนี้ว่ายังไงครับยังไม่มีคำสั่งเคลื่อนที่นะ แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาค่อยๆกดลงมานะครับผมโอ้โหใช้ mass marine แต่ว่า marine บวกหนึ่งนี่มันก็ damage มันก็เยอะอยู่แล้วนะ โอ้โหแล้วมาเยอะอย่างนี้ด้วยนะมี Medivac คอย heal ด้วยนะครับเรียบร้อยครับจริงๆ siege tank เนี่ยควรที่จะกางนะฮะ คือแบบกางป้อมรอเลยอ่ะ แล้วก็เรียบร้อยครับ จี จี นะฮะไม่ไหวนะฝั่งสีแดงคุณเล่นอะไรครับเนี่ยแปลกๆนะฮะ อ่ะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณมาเนียสฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ